อะไร
แต่ตุ้งมันไปตัว
โอ้ยมัน800,000เนาะ
เนี่ยเนาะ
เสียงโหลดแล้วเสียงโหลดแล้ว
เจ้าวุฒิมาวุฒิบานมัน
อนุยิ่งแต่เจริญก็คนติดตามเขาเยอะเลยเด้
เนี่ยเนาะ
นะ
อันมาเคก็เซนนี่
หนูว่ามันต้องไปปนหนูว่ามันเปะปีแซนเชียงเนาะ มีโหลดครับมีเสียงโหลด จะเอาขึ้นยังไงครับ
แต่ตุ้งสเกลบางสเกลมากเลย
ความพยายามครับ พยายามที่จะใส่แท็ก ผู้รับเหมาก็โอ้โหปวดหัวเหมือนกันนะฮะเจ้าของรถถ้าจมแพ็คคู่ขนาดนี้นะฮะ
ติงกรอโมเลย
เฮ้ยจะไรรัวเพลาเลย ไรจำเนี่ยบอ
นี่ตอนนี้เด้งห้าไปโจลมามือมันนองเลย
มันเมื่อคลิปกินหอยมันเคย มาถ้า โมคะเน่มาถ้าตกป้าเนี่ยนอนโมเคยรถไปเจียวเลยเบลโจรหมดเราโมมัน
มิมโทรมาระบายบุญสายมันเปิดโทรศัพท์นู้นแต่ว่าเบอร์โทรมิมดูมา เปิดที่มาเบอร์ไม่ปีเบอร์นะโทรศัพท์นู้นหรือบ้านเด้อันนี้ติ่ง อันนี้เจี๊ยเสียง
ดูครับสภาพ มันก็น่ากลัวเหมือนกันนะพี่น้องสภาพแบบนี้ ดูซานครับคันนี้ผมเคย ถามตอนที่เตลิดไปตรงนี้คมนะตีกลับมานะคันนี้เบอร์3เนี่ย เคยถ่ายลงให้พี่น้องได้ดูกันอยู่นะครับคันนี้ วันนี้ก็ได้กลับมาดูอีกรอบครับ จมแพ็คคู่ฮะ จมแพ็คคู่เลย
ប្រាប់ឲ្យវាចតវាមិនចតប្រាប់ឲ្យវាចតសិន
เดี๋ยวพยายามที่จะใส่แท็ก
ដាក់បានទេវាលី ដាក់ណា
เวลิต้องโยเพาะโยรถบอกไกลเพาะตรอเจนสัน
ប្រាប់វាវាឌឺខ្លាញ់មកទៅដូចប្រាប់បើ វាចតទៅពីនោះយករត់មកទាញទៅឡើងហើយទៅពីណាទៅនឹងញិត
น้อย น้อยในเวลิงเต้าลิงโมเวยุบ
ញិតភ្លៀងមក យ៉ាទេ អូ
ยุบยุบเต้ายุบโม
នោះហើយ បើយករត់មកជួយទៅពីណាប្រាប់វាវាមិនបាក់បាក់នោះចេះទៅតែរត់គៀនហ្នឹងសូមប្រាប់វាជួយ គួចเสียน้อยเสียยากเสียยากเสียมากเสียง่าย แพ็คตัวนู้นมาเตียงรถเมียนกำลัง ดับเครื่องเลย
เอกระเดาเฮ้ยต้องอุ่นต้องอย่างนั้นแหละ อ่ะ
เดินอ้อมมา
ดูครับ
ไต่ไม้เรื่อยตามคลองเนี่ยฮะ
วิ่งไปเอาไม้คันนั้นเอง เอาไม้คันนี้เอาคอยกล้องไอ้เตามาก็ได้
ต้องผมบ่ได้เปิด กล้องผมท่านเปิดครับพ่อน่ะ
เดินเดินเอาไปทีมงานเลยใส่
กล้องผมท่านเปิดเดี๋ยวผมออกมา
ต้องเอาไอ้นั่นมารองไม่รองไม่ได้
รถวินนี่แหละหักต้นไม้น้ำมันนี่แหละลงน้ำ
โอ้นี่ครับ พยายามที่จะดิ้น ที่จะใส่แท็กให้ได้นะดูครับ พี่น้อง โอ้ย ต้องเอา แมคโครหนึ่งคันมาช่วยขุดขี้เลนตรงนี้ออกนะ เอามาขุดขี้เลนตรงนี้ออกก่อน ทำยังไงเบอร์3กับเบอร์45นะครับ คันเบอร์3นี่จมก่อนนะพี่น้อง จมก่อนแล้วก็ เอาคัน45มาช่วย มาก็มาแท็กหลุดครับพี่น้องแล้วก็ ดิ้นไปเรื่อยจมไปเรื่อยนะนี่ บรรดายูทูบเบอร์ฝั่งโน้นก็ถือร่มกันเกลียวแล้วฮะ อากาศร้อนครับ มาดูเจ้า ส้มลายงานนี้มีแต่ส้มครับส้มเจอส้มฮะ ไปดูส้มไหนจะแน่กว่ากันครับจะเอาขึ้นยังไงฮะ ส้มลายมาแล้วอีกหนึ่งคัน โอ้หมุนไปหมุนมาจน ดู พื้นถึงหมดแล้ว โอ้ โกยไปไหนนี่ โกยยังไง โอ้ ดูครับที่ทำงานครับพี่น้องโอ้ ผู้คุมงานไม่บอกเขาว่าดินแถวนี้เป็นดินสมองหรือเปล่าผู้คุมงานนี่
ไม่ได้ดู ไม่ได้อยู่เลยหมดจะไปดูทางนู้น
<laughs> ว่าจะไปดูทางนู้น
<laughs> หมดจะไปดูลาดยางอยู่ทางนี้จมแล้ว
ทางนี้โอ้ ดูจะมาตรงนี้จะมาได้หรือเปล่าครับส้มลายครับมาแล้วนู่นฮะ มองไม่เห็นเลยครับ รอดูการแก้ปัญหาของ รถติดนะครับ จะเอายังไงดีจะทำยังไง ความพยายามครับ พยายามที่จะ ช่วยกันนะฮะพี่น้อง แต่ว่า ต้องมาติดอีกคันครับ ระวังครับ โดนสีครับ เดี๋ยวอีกคันหนึ่งก็มาแล้ว อีกคันหนึ่งมาแล้วนะฮะ แท็กมันหลุดนะครับคันนี้ แท็กมันหลุดก่อนแล้วนะ ก่อนที่จะลงไปช่วยคันนู้นครับ ลงมาก็แท็กหลุดเลยนะ ก็เลยเกิดปัญหาที่รถมันจะติด เลยจบเลยนะครับ จบเลย มาแล้วครับ อีกหนึ่งคันนู่นเลยครับ เข้าป่ามาอยู่ ต้องเดิน หักต้นไม้แถวนู้นแหละเอามาช่วย นี่ครับ ตัวนี้ตัวสำคัญนะครับแต่ตัวนี้จมอีกคันหนึ่งนี่จบชีวิตเลยนะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกับเจ้าตัวช่วยครับ เขาจะช่วยยังไงสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ